ดวงชะตาฟ้าลิขิตชีวิตชาวราศีกุมช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เดือนกรกฎาคม 2568 ชาวราศีกุมช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความโดดเด่นมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องการงานที่ทำนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำนะ คุณก็จะได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆ ให้คุณต้องรับผิดชอบนะคะ และคุณก็มีความสามารถในการที่จะทำออกมาได้ดีด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหางานอยู่นะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้งานทำที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณถนัดด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่ทำการค้านะคะ ช่วงนี้คุณก็จะมีลูกค้ารายใหม่ ๆ เข้ามานะคะ ให้การสนับสนุนคุณดีอยู่ หรือท่านใดที่ผลิตสินค้านะคะ ก็กำลังมองหาสินค้าตัวใหม่ ๆนะคะ คุณก็จะได้สินค้าที่ดีด้วยนะคะ หรือบางท่านก็มองหาธุรกิจใหม่ๆนะ เพื่อเป็นการขยับขยายงานออกไปนะคะ การลงทุนใหม่ๆ ส่วนท่านใดที่กำลังมองหาลูกน้องบริวารนะคะ ก็จะมีโอกาสได้ลูกน้องบริวารที่ดีนะคะ เข้ามา ท่านใดที่มีลูกอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ลูกของคุณก็จะทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ เขาอาจจะเรียนเก่งหรือว่าสอบติดที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ หรือว่าลูกเชื่อฟังดีนะคะ ลูกน้องบริวารดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ โดยส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ส่วนในด้านของเรื่องการเงินการทองนะคะ ช่วงนี้คุณก็ยังมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองเข้ามาได้เยอะอยู่นะคะ แล้วคุณก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะคะ คุณอาจจะกังวลว่ามันจะหมดไหม ก็อย่าไปกังวลมันเลยนะคะ คุณก็ยังมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองเข้ามาได้อีกนะคะ ส่วนในด้านของเรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของหนึ่งการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ การเป็นภูมิแพ้ การเป็นหวัดเป็นไอนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะเจ็บปากเจ็บฟันนะคะ หรือช่วงนี้ท่านใดอาจจะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บเนี่ยแหละค่ะนะยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มีความรักมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ความรักก็ยังพูดจากันดีนะคะ ยังให้ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ อาจจะพูดคุยกันถูกคอนะคะ หรือมีความคิดเห็นที่ตรงกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ากันได้ดีนะคะในด้านโชคลาภนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีโชคดีนะคะ ก็วันที่ 1 ก็ลองซื้อดูนะคะ ให้ซื้อกับเพศตรงข้ามนะคะ ส่วนท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงวันนั้นนะคุณก็มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะคะ ว่าจะทำยังไงต่อไปนะคะจะตัดสินใจซื้อสินค้าตัวใหม่ก็ได้นะคะ หรือท่านใดที่ทำการค้านะคะ ช่วงนั้นก็จะมีลูกค้าเข้ามาสนับสนุนคุณนะคะ ก็แนวโน้มว่ามีโอกาสได้รับข่าวดีๆ มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ ในวันที่1นะส่วนในวันที่2นะคะ วันที่ 2 วันที่3นะคะ วันนั้นนะก็จะเป็นวันที่คุณควรจะพูดให้น้อยๆหน่อยนะคะ อย่าไปพูดเยอะนะคะ ถ้า เรื่องใดที่มันจำเป็นหรือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องตกลงเซ็นสัญญาหรือว่ามีข้อตกลงอะไรเนี่ยช่วงนั้นก็พิจารณาให้ดีด้วยนะคะในช่วงของวันนั้นแล้วก็ระมัดระวังคำพูดคำจาด้วยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือสื่อสารนะคะก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะบางทีมันอาจจะมีปัญหาอย่างเช่นโทรศัพท์เสียหรือขัดข้องตรงไหนนะคะหรือบางท่านอาจจะหลงลืมไว้ตรงไหนก็ได้นะคะในช่วงของวันนั้นนะก็ท่านใดที่มีปัญหาก็ให้ เปลี่ยนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนได้นะคะโทรศัพท์นะส่วนในวันที่4ถึง5นะคะวันศุกร์นะคะก็วันนั้นก็จะเป็นวันที่ดีๆนะคะวันที่เบาๆสบายๆนะคะอาจจะมีเรื่องที่ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะคะส่วนในวันเสาร์นะคะก็เป็นวันที่คุณอาจจะพักผ่อนหย่อนใจนะคะเดินทางท่องเที่ยวนะคะสบายใจดีนะคะไปในสถานที่ที่คุณรู้สึกพอใจอยากจะไปนะคะในช่วงของวันนั้นนะคะแต่ก็มีรายจ่ายมากพอสมควรนะคะในช่วงของวันนั้นนะส่วนในวันอาทิตย์นะคะ การเดินทางนะคะก็อาจจะเร่งรีบหน่อยนะคะอาจจะเหน็ดเหนื่อยอาจจะเมื่อยหน่อยนะคะหรือท่านใดที่ทำการงานนะคะในช่วงของวันนั้นนะคะก็งานอาจจะเยอะงานอาจจะยุ่งในช่วงวันที่7นะคะวันนั้นงานก็จะเร่งรีบหน่อยนะคะท่านใดที่ทำการงานนะจะต้องเร่งรีบทำนะคะงานเยอะงานยุ่งนะคะหรือบางท่านเนี่ยการใช้รถใช้ถนนก็ควร ไปด้วยความระมัดระวังนะคะอย่าเร่งรีบมากจนเกินไปนะคะวันนั้นนะ ส่วนในวันที่8นะคะ8 9นะคะช่วงนั้นนะว่าเป็นวันที่ดีมากๆเลยนะคะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมีความสบายอกสบายใจนะคะการติดต่องานใดๆก็ราบรื่นดีนะคะใครมีลูกมีหลานนะคะลูกหลานก็จะทำให้ภูมิอกภูมิใจมากๆนะคะท่านใดที่มีลูกน้องบริวารนะคะก็ลูกน้องบริวารดีหรือท่านใดที่กำลังมองหาลูกน้องบริวารนะคะช่วงวันนั้นก็มีโอกาสได้รับข่าวดีๆมีเรื่องดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารนะส่วนวันที่10กว่าวันที่11นะคะช่วงวันนั้นนะคุณก็จะมีเรื่องที่ต้องเคร่งเครียดหน่อยนะคะหรือว่างานเยอะงานยุ่งนะคะต้องรวบรวมสมาธิหน่อยนะคะในการตัดสินใจในการทำงานครั้งนี้นะคะรวมถึงท่านใดที่มีโอกาสที่จะต้อง เดินทางนะคะก็เดินทางไกลด้วยนะคะมีโอกาสที่จะเดินทางแต่ก็อาจจะติดติดขัดขัดอยู่บ้างนะคะส่วนเรื่องการใช้จ่ายนะคะในช่วงของวันนั้นนะคุณมีเรื่องที่ต้องจ่ายเยอะพอสมควรนะคะมันก็มีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องนั่งแก้ไขด้วยนะคะในช่วงของวันนั้นนะส่วนในวันที่ 12 นะคะ12 กับ 13 นะคะเป็นวันที่ดีๆนะคะเป็นวันที่ทำอะไรก็มีความคล่องตัวนะคะคุณจะสามารถจัดการเรื่องต่างๆได้ดีมากๆเลยนะคะก็สำเร็จดีนะคะก็มีความราบรื่นดีนะคะในช่วงของวันนั้นนะส่วนในวันที่ 14 นะคะ 14 15 นะคะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆด้วยอีกวันหนึ่งนะคะ ที่คุณสามารถจัดการเรื่องต่างๆได้ดีนะ เรื่องงานเรื่องการอะไรที่มันค้างคาอยู่นะคะ คุณก็จะจัดการมันได้นะคะ อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถเคลียร์ได้นะคะ ทุกอย่างก็มีความราบรื่นดีนะคะ นี่คือภาพรวมที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับชาวราศีกุมนะคะ ช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เดือนกรกฎาคม 2568 แต่คนเราก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ เป็นเพราะเกิดวันที่ต่างกัน เกิดปีที่ต่างกันนะคะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาผิวพรรณก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็บุญภาวาสนาส่งไม่เหมือนกันนะคะ อาจารย์ก็จะมายกตัวอย่างท่านที่เกิดวันต่างๆนะคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณจะมีความโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ แล้วก็รวมถึงการขยับขยายธุรกิจ หรือมองหาอาชีพใหม่ๆนะคะ เพื่อเสริมสร้างรายได้ของคุณนะคะ ท่านใดที่ทำธุรกิจการงานอยู่นะคะ ช่วงนี้กำลังมองหาอะไรทำเสริมเพิ่มเติมนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้สิ่งนั้นนะคะ ส่วนท่านใดที่กำลังมองหางานนะคะ คุณก็จะได้งานที่ดีทำนะคะ แล้วก็ท่านใดที่มีคนรักนะคะ ช่วงนี้คนรักก็จะส่งเสริมสนับสนุนคุณดีมากๆเลยนะคะ ให้คุณมีงานมีการหรือได้ทำในสิ่งที่คุณถูกใจนะคะ และท่านใดคิดจะเสี่ยงโชคนะคะ ก็แนะนำว่าให้เสี่ยงโชคกับเพศตรงข้ามนะคะ แล้วก็ให้ทำบุญก่อนนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องโชคลาภนะคะ ส่วนท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ก็จะมีข้อเสียหน่อยนะคะ ก็คือต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจานะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งกับมิตรชิดใกล้นะคะ คนที่เคยพูดดีต่อกันอาจจะกลายเป็นพูดไม่ดีต่อกันนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภคุณก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภก็จะมาจากความฝันนะคะ ถ้าคุณฝันอะไรเนี่ย คุณก็ให้ลองซื้อเลขตัวนั้นดูนะคะอ๋อแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ก็ระวังลื่นล้มนะคะนะเกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่องอะไรพวกนี้นะคะ คุณใช้น้ำใช้ท่าเข้าห้องน้ำเนี่ย ค่อยๆไปนะคะระมัดระวังนิดนึงนะส่วนท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ช่วงนี้คุณก็ต้องเหน็ดเหนื่อยเรื่องการงานหน่อยนะคะ ต้องดิ้นรนนะ งานจะหนักหน่อยนะคะ แต่คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ส่วนในด้านของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บปวดไม่เจ็บปากก็เจ็บเท้านะคะ หรือว่าปวดเมื่อยตรงไหนนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องดวงตาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ระมัดระวังนิดนึงนะ ส่วนเรื่องการใช้รถใช้ถนนนะคะ ก็ค่อยๆไปนะคะใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆขับไปส่วนท่านที่เกิดวันพุธนะคะ คนนี้ก็จะมีความโชคดีอยู่นะคะ ในด้านของการเจรจาการต่อรองนะคะ แต่ว่าก็อย่าไปเร่งไปรีบอะไรนะคะ หมายถึงว่าเจรจาแล้วก็จบแล้วก็รอฟังข่าวดีๆนะคะ ก็อย่าไปเร่งไปรีบมากนะคะ แต่ว่าเรื่องที่ต้องระวังอีกเรื่องนึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้นะคะ บางทีเนี่ยโรคภัยที่คุณเป็นอยู่นะคะ แล้วมันหายไปแล้วนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะวนกลับมาได้นะคะ รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องเอกสารต่างๆนะคะ ก็อย่าไปหลงไปลืมตรงไหนนะคะ นะแล้วก็เรื่องงานที่คิดว่ามันจบไปแล้วนะคะคุณอาจจะต้องกลับมานั่งแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะส่วนท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะคนนี้ก็จะมีความโชคดีนะคะมีผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆเลยนะคะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะผู้ใหญ่เป็นแบ็คดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะทำอะไรจะติดต่ออะไรนะคะในช่วงนี้ผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาแก่คุณมากๆเลยนะคะรวมถึงการมีโชคมีลาภนะคะก็แนะนำว่าให้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้นะคะแล้วก็ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคนะคะคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะมีโชคมีลาภดีนะคะก็ให้ซื้อกับเพศตรงข้ามนะให้ทำบุญก่อนแล้วค่อยไปซื้อนะคะหรือซื้อแถวแถววัดวาอารามนะคะก็จะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะส่วนท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะคนนี้ก็จะมีความโชคดีด้วยเช่นกันนะคะอย่างน้อยๆคุณก็ยังมีทรัพย์สินเงินทองนะคะมีครอบครัวที่ดีนะคะนะอันนี้คือด้านดีนะคะแล้วก็ช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงเวลาที่มีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนด้วยนะคะก็ยิ่งประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขด้วยนะคะแต่ว่าต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่ใช้จ่ายมากเป็นพิเศษนะคะ นะมันอาจจะจ่ายเยอะไปหน่อยนะคะก็ยังไงก็ทบทวนให้ดีก่อนนะคะก่อนที่จะใช้จ่ายอะไรลงไปนะคะส่วนในด้านของความรักก็ให้รักแบบพอดีพอดีนะคะอย่าไปรักมากจนเกินไปนะคะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะคนนี้ก็จะมีความโดดเด่นในด้านของการเงินนะคะคุณก็มีเงินมีทองอยู่แล้วนะคะบางทีเนี่ยคุณอาจจะกังวลมากไปนะคะว่าการเงินของคุณเนี่ยมันจะหมดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแนะนำว่าอย่าไปเครียดกับมันมากนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนี่เกี่ยวกับเรื่องความเครียดนะคะความตึงเครียดนะอันนี้ไม่ค่อยดีนะคะก็แนะนำว่าให้มันนั่งสมาธิหน่อยนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะแล้วก็อย่าไปยึดติดอะไรกับมันมากนะคะแล้วก็ตัดสินใจอะไรลงไปเนี่ยนะอย่าไปคิดช้านะคะอย่าไปคิดนานจนเกินไปบางทีเนี่ยการที่คุณคิดนานจนเกินไปนะมันไม่ทันการนะคะแล้วก็ท่านใดที่คิดอยากจะลงทุนอยากจะซื้อทรัพย์สินนะคะที่ดินเอาไว้ในช่วงนี้นะคะคุณก็ถ้าซื้อได้ก็ซื้อนะคะ นะเพราะว่าช่วงนี้ที่ดินยังไม่แพงมากต่อไปมันก็จะทำให้คุณมีเงินมีทองในอนาคตนะซื้อเก็บไว้สัก2ปีนะคะแล้วต่อไปคุณจะได้ร่ำรวยนะเกี่ยวเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะคะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะคนนี้ก็จะมีความโชคดีนะคะทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยทำอะไรผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนด้วยนะคะคุณเป็นคนที่มีความสามารถด้วยนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่เป็นแบ็คดีด้วยนะคะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จดีนะคะก็ลุยเต็มที่เลยละกันนะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะนี่คือการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะอาจารย์ก็จะมีคลิปสั้นคลิปยาวนะคะออกมาเป็นประจำทุกวันนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ